โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Evangelion อีกแล้วนะครับ โอเค เอาประมาณนี้ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูอีกแล้วนะ แต่แป๊บนึงนะ ขอรับของก่อน โอเค ได้รับ อุ้ย 1,000 เลย มีอะไรให้สุ่มได้ โอเค ไม่มีอีวาบ้างเลยเหรอ อีวาอยู่ไหน ต้องการอีวา ท่านผู้ชมอีวาผม อีวาหาย ไม่มีที่สุ่มอีวา หรือว่าไม่มีอยู่แล้ว ไม่รู้แหละ อยากเปลี่ยนอีวา อีไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองสักตั้ง โอเค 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 ไม่เอา ไม่เอา อะไรนี่ โอเค อะไรเนี่ย โอเค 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 เดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจแป๊บหนึ่ง อีวา อีวา โอ้โห ทุกคนไม่มีเลย เอานี่มีเพื่ออะไรเนี่ย มันมีไปเพื่ออะไรนี่ โอเค แต่สักครู่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมได้อีวา13ครับ จริงครับ ท่านผู้ชมไม่ได้หลอกนะ ไม่หลอก ไม่หลอก จริงนะ ผมได้อีวา13จริงนะ อันนี้เรื่องจริง ไม่หลอกแน่นอนเลย เมื่อกี้หัวใจเต้นแรงเลย เมื่อกี้ นี่นะครับ อีวามาจริงนะครับ อีวา13เนี่ย ใช่ แต่ปัญหาคือ คาอารุอยู่ไหน คา ก็ ค่ะ โอ้ย ลิ้นเป็นไร หรือว่า ก็ลุยไปเถอะ เลยก่อนนะ เดี๋ยว โอเค เมื่อกี้ผมได้ชิ้นส่วนมานะ โอเค เจ็บ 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 นี่เลย นี่ โอ้ โอ้ย มีระดับนี้ แต่ท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ มันเปลี่ยนอีวายังไง ผมลืมแล้ว ผมไม่เคยนะ ไม่เคยเปลี่ยนอีวา มันเปลี่ยนอีวายังไง ใช้สมองระดับ IQ ระดับ 300 แบบ สมองอันน้อยนิด ติด ฮัลโหล ต้องการอีวาใหม่ โอ้ ท่านผู้ชมผมได้อีวาจริง เนี่ย เห็นไหม ผมบอกแล้ว โอเค ไปลุยกันเลย นี่ ติด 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 จบ โอเค ตอนนี้ผมก็พร้อมไปฟัดกับศัตรูอื่นแล้ว แล้วพร้อมที่จะบวก พร้อมที่จะไปประชันหน้ากับมัน โอเค ส่วนตัวผมเป็นคนชอบอีวา13อยู่แล้วนะ ชอบมากด้วยนะ ชอบแบบชอบชอบมากเลย มันเท่ท่านผู้ชมมันเท่มาก เท่เกิน แถมยังมีโหมดอะไรนะ โหมดที่เปลี่ยนแปลงเป็นพระเจ้าอะหรือเปลี่ยนเป็น อะไรนะ คิดก่อนคิดก่อน อะไรสักอย่างนึงอะอ๋อ เปลี่ยนเป็นผู้เหลือรอดของอดัมนะ อดัม หรือมาดาม เอ้ย ไม่ใช่ คนละเรื่อง มา โอเค มาแล้ว มาแล้ว เอาปืนกล minigun ไป My God โอ้ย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 หนีเก่งจัง โอ้โห ไม่ได้การแล้ว ทำไมอีวา มันเป็นแบบนี้ โอเค อี อ่ะ โอเค auto เลยแล้วกัน โอ้ ทำไมอีวา อันนี้ขนาดผมเปิด auto แล้วนะเนี่ย เราคงจะได้เฮ้ย อ๋อ อันนี้เป็นร่างอะไรนะ เออ ร่างผู้เหลือรอดของอดัมที่ผมบอกนั่นแหละ อ่ะ ไหนนะแย่แล้ว แพ้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ แพ้ไม่ได้นะ โอ้แย่แล้ว จะแพ้ไม่ได้นะ เป็นอีวาระดับสูงแท้ๆ จะแพ้ไม่ได้นะ แพ้ไม่ได้เด็ดขาด โอ้ Jesus Christ อีวา ขอร้องอย่าทำให้ผิดหวัง นะ ชินจิ อย่าทำให้ผิดหวัง ปิดตาเลย มาปึ๊บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่นะคนดู แพ้แล้ว โอเคผมต้อง เอาจริงเอาจังแล้วแหละผมคงต้อง ทำอย่างนี้แล้วแหละ ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะต้องเอาจริงถึงขั้นนี้นะ มา เมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงนะอันนี้เล่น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 เอาเล่นเล่นนะ เอาเล่นเล่นนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เอาเล่นเล่นเอาเล่นเล่น มา คราวนี้พร้อมแล้ว มา ผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนะ แล้ว ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเออ ผมไม่แพ้แน่นอนคราวนี้ปิด auto เลย auto กระจก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นอีวาขั้นสูงแท้ๆ แต่กลับอ่อนแอ เป็นอีวาที่มีพลัง ที่เหนือกว่าพระเจ้าแท้ๆแต่กลับน่าสมเพช ปึ๊บ โดนนิดเดียว อันนี้ระบายอันนี้ผมระบายเลยนะ ระบายส่วนตัวเลย เอาเฮ้ยขัดขวางเหรอ ตายตายตายมาลีเหรอมาลีเหรอ แถมขับอี วาด้วยนะ อุ้ยอุ้ย ไม่ได้นะไม่ได้อีวาขั้นสูง <sighs> ไม่น่าเชื่อว่าผมจะเบื่ออีวาได้ขนาดนี้นะ เป็นอีวาแท้ๆ คอมโบ คอมโบ หยิบ สาดเลย สาด สาด เอ้ย เกือบโดนแล้ว หุยเกือบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นแหละคนดู อีกนิดเดียว เกือบจะวิ่งถึงแล้ว อะไรกันนี่ แตกแล้ว เอ้ย ต้องทำแบบนี้แล้ว นี่ ฮะ อะไรนี่ ท่าเดิมอะไรนี่ คนดูท่าเดิมเลย อันนี้ผมชอบเล่นนะเกมเนี้ย ถ้ามีอีวาด้วย จะชอบเล่นใหญ่เลย รัวๆ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ไม่เป็นไรหรอ กลาง ATP ก่อนเลย เออ บอกแล้วต้องให้ผมเล่นเอง AI เล่นไม่ได้นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เอาจริงนะ อันนี้พูดจริงนะ ผมไม่ได้เอาจริงเลยนะ เมื่อกี้แบบเล่นๆ อยากเล่นก่อน อยากลองก่อน ลองของ โอเคนะ อะไรเนี่ย ลืมรับเลย ฮานี่ โอเค เมื่อกี้เผลอพูดอะไรก็ไม่รู้ โอเค รอเวลาไปแล้วกัน โอ โอเค เราไปเล่นอะไรอย่างอื่นที่มันสบายสบายกันดีกว่านะ แต่ขอรับก่อน คลิปนี้ยาวแน่เลย เมื่อกี้ ใช่ไหม เมื่อกี้ผมเผลอพูดอีกแล้ว เมื่อกี้ผมเผลอระบายอีกแล้ว ผมคิดว่าตัวเองไม่ได้อัดคลิปนะ battle อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ ต้องจำแล้ว ผมจำก่อน เพราะมันเป็นภาษา แต่ช่างมัน อ๋อ อันนี้นะ อันเนี้ยที่เอาไว้สุ่มอีวาเนี่ย ผมจำได้ เนี่ย อันเนี้ยเอาไว้สุ่มอีวา อันนี้เอาไว้สุ่มอาวุธนะ เดี๋ยว อันเนี้ยเอาไว้สุ่มอาวุธ ตรงนั้นผมไม่มีนะ ไม่มีเหรียญพอ เหรียญนักสู้พอ อ่ะโอเคเราไป battle กันต่อเลย คลิปนี้ ผมเล่นแบบ เพียวๆเลยเฮ้ยสี่แขน โอเคอ่ะมา คลิปนี้ผมไม่มีการตัดต่อนะขี้เกียจตัดต่อจริงๆผมตัดต่อได้นั่นแหละ แต่คลิปมันจะยาวนะแล้วพอ บันทึกที่ผมตัดต่อไปอะมันจะนานนะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงพอดี ทำไม โอเคตอนนี้ก็ ดึกแล้ว ดึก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  โอเคใกล้แล้วโอเค มา อันนี้ผมก็จะ ไม่เอาจริงนะไม่เอาจริงก่อน เราเล่นนะผมเอาจริงตลอดนะแต่เมื่อกี้ ไม่รู้ทำไมนะผมถึงพลาดไป นี่แหละ เฮ้ยเอ็น พลังงานหมดนะ เฮ้ยไปละไปก่อนไปก่อน เฮ้ย บึ๊บ ฮันแน่ ไม่ได้กินหรอก แต่มันจะกินผมตอนเนี้ย ฮัลโหล ปึ๊บงั้นยิง ฟรีแล้วนะเอา นิ่งเพื่อ ตายตาย ไปก่อน ไปก่อน มา คราวนี้แหละ พร้อมบวก สี่เขน เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มใหม่ก็ได้นะ ไปแล้ว มันไปแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย ถอยออก ถอยก่อน ถอยก่อน จะตาย จะตาย ตายไม่ได้นะ ตายไม่ได้ มาถึงขนาดนี้แล้ว ตายแล้ว จะ ชีบ เตตะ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  ครั้งเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม ครั้งเดียวนะ โอเค ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ